สวัสดีเพื่อนๆครับ นี่ผมโนครับจาก Thai Winter Sports วันนี้เราก็อยู่ในสตูดิโอนะครับผม เราก็อยากจะมาพูดถึง เรื่อง Step On the good the bad the ugly ใช่ไหมพูดถึง detail ว่ามันต่างกันยังไงในแต่ละรุ่นใน liner แต่ละแบบฟังก์ชันแต่ละอัน binding ที่ต่างกันนะครับ ทั้ง System การยึดน็อตเอ่ยการอะไรเอ่ยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมา break down หลายๆอย่างนะครับ แต่ว่าตัวอย่างนี้บูทที่ผมมีมาให้ดูเนี่ยอาจจะมีไม่เยอะอาจจะมีแค่ 3 รุ่น แต่ว่า binding เนี่ยหลักๆเลย major มันก็มีแค่ 2 รุ่นนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาพูดกัน ถึงเรื่อง step on นะครับพูดถึงอันแรกก่อนเลยนะครับ เรื่องบูทนะเรื่องบูทเนี่ย หลักๆเลยอ่ะมันมีอยู่2 system ก็คือ BOA ใช่ไหมก็คือ BOA กับอีก system หนึ่งก็คือเป็น speed lace นะครับเป็น speed lace ที่ดึงเพื่อให้แน่นนะครับผมทีเนี้ยมันต่างกันอย่างอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบนะอยู่ที่ความชอบด้วยอะไรด้วย แต่ว่ารุ่นใหม่ที่จะออกมาเป็นของปี 2025-26 เนี่ย ของซีซั่น2025-26 เนี่ยจะเป็น BOA ทั้งหมดเป็น BOA Generation 4 ซึ่งเป็นตัว recoil แบบนี้ นะครับสามารถดึงออกมาได้ แล้วเพื่อนๆตอนที่ดึงกลับมันก็จะดูด กลับเข้าไป ใช่ไหมก็เป็นแบบนี้นะครับผมมาพูดกันถึงสิ่งแรกก่อนเลย liner ผมหลักๆเลย liner ของทาง Burton เนี่ยเขาก็จะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ 4 รุ่น ก็คือ Imprint 1 Imprint 2 Imprint 3 แล้วก็เป็น Life Liner นะครับ แล้วมันจะมีรุ่นพิเศษที่เอาไปใส่ตัวพวกตัวท็อปจัดๆเลยก็เป็นพวก Life Plus หรือว่า ASIM Life อะไรประมาณนี้นะครับ อย่างตัวรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Burton เนี่ยก็คือ High Shot X Pro ก็คือ X Pro Series คือทั้ง High Shot ทั้ง Wave Range จะมีเป็น ASIM Life ก็คือ ASIM Life เนี่ย เขาจะเย็บไปเหมือนกันด้านในและด้านนอก แต่ว่ารุ่นเก่าๆปกติเนี่ยคือจะเย็บเหมือนกันด้านในและด้านนอกนะครับ คือด้านในคือด้านในขากับด้านนอกขาผมแล้วก็มาพูดถึงกันต่อว่ามันต่างยังไงล่ะ ตัวถูกกับตัวแพงนะครับ ตัวถูกเนี่ยอย่างพวก Imprint 1 Imprint 2 เนี่ยมันจะไม่เป็น heat moldable liner นะครับ มันจะไม่เป็น heat moldable liner ทีเนี้ยมันจะเป็นแค่โฟมเหมือนคล้ายๆออกแนว memory foam เฉยๆที่ว่าพอนิ้วเราไปโดนจุดๆอะไรพวกนี้มันก็จะดามออกไป แต่ว่ามันจะไม่เปลี่ยนทรง คือถอดรองเท้าออกมันจะกลับมาเป็นทรงเดิมนะครับมันจะไม่เหมือนพวก Imprint 3 หรือว่า Life Liner ที่พอเราเปลี่ยนเอาไป heat mold นะครับเอาไป heat mold เนี่ยก็คือมันก็จะมีป้ายอย่างนี้เขียนไว้ก็คือ heat moldable คือเราไปทำ heat mold หรือว่าเราใส่เล่นไปเนี่ยใส่เล่นใส่เล่นใส่เล่นไปเนี่ยตัวโฟมด้านในมันจะเปลี่ยนทรงเป็นเท้าของเรา ซึ่งถ้าใครไปลองบูทเราเองเนี่ยคือเราไปให้เพื่อนยืมบูทใช่ไหมเพื่อนไปใส่เพื่อนแบบว่าเอ้ยมัน feel ไม่เหมือนนะมันไม่ใช่หน้านิ้วมันไม่ลงล็อกมาก็จะเป็นประมาณนั้นไปนะครับเพราะว่ามันก็จะทำให้เรากระชับเท้าเรามากขึ้น ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะไม่ค่อยทำ heat moldable liner ผมจะเล่นจนกว่ามันจะเข้าทรงเอง ซึ่งร่างกายมนุษย์เราเนี่ยสามารถสร้างความร้อนออกมาทำให้ ตัวรองเท้าเนี่ยมันเปลี่ยนทรงได้นะครับ เพราะว่ารองเท้าอย่าลืมว่ารองเท้าสโนว์บอร์ดทำมาจากโฟมในเมื่อเราพูดถึง heat moldable liner กันไปแล้วใช่ไหมทีเนี้ยมันก็สิ่งต่อไปที่เป็น step ของทาง Burton ที่เขาทำออกมานะครับก็คือ ตัว J bar ที่มันเป็น J bar เดิมที่ติดมากับตัว liner อยู่แล้ว ซึ่ง Burton เนี่ยเขาจะมีขายเป็น J bar ต่างหากด้วย ซึ่ง J bar ต่างหากเนี่ยสามารถมาติดเพิ่มได้นะครับ ติดเพิ่มด้านใน ด้านในเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่เป็นผ้านิ่มอยู่นะครับ J bar สามารถเข้ามาติดเสริมได้ทำให้มันกระชับเท้าเรามากขึ้นบางคนที่ข้อเท้าเล็กมากๆเลยนะครับ ก็ไปซื้อ J bar เสริมได้ J bar พวกนี้สามารถติดได้กับบูทเกือบทุกยี่ห้อเลย ก็คือ liner ของบูทเกือบทุกยี่ห้อเลยทำให้เพิ่มความกระชับตรงข้อเท้าทำให้ส้นเท้าไม่ยกไม่อะไรเงี้ย เพราะบางคนเงี้ยเท้าหน้าหลังชนพอดีเป๊ะมากแล้ว ไม่เหลือที่ที่จะแบบทำให้บูทเล็กลงเนี่ย ก็จะต้องไปใส่ J bar เพิ่มนะครับผม นี่ก็มาดูกันมันต่างกัน อันนี้เป็น Imprint 3 Imprint 3 เป็น J bar แบบธรรมดามากใช่ไหมอันนี้เป็น Life อันนี้เป็น Life Liner อันนี้เป็นของที่ถอดมาจากตัว Ion นะครับ ตัวโฟมเขาก็จะแข็งกว่า firm กว่านะครับ พอเราทำ heat mold ไปแล้วเนี่ย หรือว่าเราใส่เล่นไปประมาณ 10-15 วันแล้วเนี่ย มันจะเข้าทรงกับเท้าเราเป๊ะๆเลยนะครับ แล้วก็ตัว J bar เนี่ยก็จะทำมาหนากว่านิดนึงใช่ไหมอย่างที่เห็น J bar ของ Life Liner จะทำมา firm กว่านะครับผมมาถึงอีกเรื่องต่อไปที่ยังอยู่กับ liner อยู่ก็คือเรื่อง foot bed นะครับ foot bed หลายๆคนเนี่ยจะทำ custom foot bed กันคือไปเปลี่ยนทำ custom foot bed นะครับของผมทำ custom foot bed อยู่เหมือนกัน แล้วก็จนปีหลังล่าสุดเนี่ยผมไม่ได้ทำแต่ว่าถามว่าอยากทำไหมอยากทำแต่ว่าพอดีผมไปเจอรองเท้าที่เป็นแบบพื้นรองเท้าที่เป็น pre made มาก็คือของทางยี่ห้อ Sidas นะครับถ้าเพื่อนๆอยากหาลองซื้อมาใช้ที่เมืองไทย ก็มีขายครับ Sidas Thailand นะครับผมที่ผมชอบ Sidas อย่างหนึ่งคือเขาทำมามันมีหลายทรงใช่ไหมมีหลายทรงมันมีหลาย performance นะครับมันก็จะมีอันที่แบบทำมาสำหรับเล่นสกีกับ snowboard เลยก็มีใช่ไหมข้างล่างมันก็จะมีเป็น space blanket ทำให้ ความอุ่นมันตีกลับขึ้นไปได้นะครับก็ตัว arch ตัว arch ก็คือตรงเนี้ยตรงใต้ฝ่าเท้าเนี่ยมันจะมีความสูงความต่ำไม่เท่ากันนะครับผมเพราะว่าอย่าลืมว่ารองเท้าพวกนี้เขาเย็บมาจากโรงงานเดียวใช่ไหมเท้าเรามนุษย์แต่ละคนอ่ะไม่เหมือนกันน้ำหนักตัวไม่เท่ากันเท้าทรงไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาคนยืนบางคนเท้าสูงบางคนเท้าแบนนะครับไอ้ตัวเนี้ยมันจะทำมาช่วยได้เยอะมากเพราะว่าของ Burton อ่ะของ Burton มันจะทำมาเป็นแบนเลย แล้วดูของ Sidas ใช่ไหม คนละทรงเลยเพราะฉะนั้นถามว่าเปลี่ยนดีไหมส่วนตัวผมว่าดีนะครับส่วนตัวผมว่าดียิ่งถ้าไปทำ custom ได้ดีไหมยิ่งดีเลยเพราะว่าทำ custom เนี่ย ทางร้านเนี่ยเขาจะทำแบบ heat suction เอ้ยเป็น air suction เข้ากับทรงเท้าเราแล้วเขาจะตัดออกมาให้มันเป็นเข้ากับเท้าเราเป๊ะๆเลยพอใส่เข้าไปเนี่ย performance ดีกว่าเดิมเยอะมากแน่นอนการันตีเอาละมาพูดถึงกันต่อนะก็จะเป็นเรื่องตัว shell นะครับเรื่องตัว shell shell เนี่ยคือตัวด้านนอกของตัวบูทนะครับผมอย่างบางรุ่นเนี่ยบางรุ่นเขาก็จะทำมามี articulate cuff articulate cuff ในที่นี้คือ ชิ้นบนกับชิ้นล่างเนี่ยมันจะเป็น2ชิ้นเวลาเรางอเท้าเนี่ย มันจะ flex ได้มากกว่าก็เป็นพวกส่วนมากจะเป็นรุ่นตัวล่างๆหน่อยนะครับ ก็จะเป็นข้อดีสำหรับคนที่เล่นหัดเล่นออกทาง beginner หรือว่า ยังเป็น intermediate ที่ยังว่ายังต้องใช้การงอข้อเท้าอยู่บ้าง ในการช่วยในการเลี้ยว หรือว่าในการ control board นะครับ ทีเนี้ยพอเริ่มเก่งขึ้นมาอยากจะเล่นเร็วขึ้น อยากจะเล่น carving หนักขึ้นบางทีเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้รองเท้าอ่อนแล้วนะเขาก็จะหันมาเล่นใช้รองเท้าแข็งกันที่มี เป็น single shell นะครับ จะไม่มี articulate ครับ คือตรงข้อเท้าเนี่ยจะไม่มีจุดตัด มันก็จะงอไปด้านมากได้ไม่มากเหมือนที่มี articulate ครับนะครับ เนี่ยเพราะว่า shell มันเป็นชิ้นเดียวกันนะครับผม แล้วก็ตัวพื้นรองเท้านะครับ บางรุ่นรุ่นถูกๆหน่อยก็จะไม่ได้มากับ Vibram ว่าพวกรุ่นแพงหน่อยก็คือจะมากับ Vibram ก็คือจะเป็นพื้นที่สามารถเดินบน snow ได้เกาะอยู่บน snow ดีค่อนข้างดีประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผม เพราะว่าบางรองเท้าบางรุ่นเนี่ย มันยางมันไม่ดีบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้เวลาเดินบน snow เนี่ยก็จะมีลื่นได้อะไรได้นะครับครับ มาต่อกันที่ lacing system lacing system นะครับ หลักๆเลยของทาง Burton เนี่ยสำหรับ Step On นะครับผมจะมี 2 system นะครับ หลักๆเลยก็จะมี BOA กับ Speed Lace อย่างที่ผม กล่าวไว้เบื้องต้นวิดีโอนะ ก็คือ BOA เนี่ยถ้าเป็นอย่างของรุ่น Photon เนี่ยอยู่ในมือผมเนี่ยนะครับ แต่ว่าปีหน้ามันก็จะเปลี่ยนเป็น Wave Range กับ High Shot เลยใช่ไหมแต่ว่ามันก็จะมีรุ่นหนึ่งมันก็จะมี3 level นะครับนะ system ข้างในก็เหมือนรองเท้าบูททั่วไป in general ก็คือมันก็จะเหมือนกันหมด มีเป็น inner lace ใช่ไหม inner lace ก็คือตัวที่ดึงทำให้ liner แน่นเข้ากับเท้าเรานะครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งเลยที่จะทำให้ล็อกข้อเท้าเราลงกับที่นะครับผมแล้วก็เป็น BOA system นะครับ BOA อย่างนี้ decoy 4 ใช่ไหมครับดึงปุ๊บมันก็จะดูดเข้าไป อย่างของ Photon เนี่ยหลายๆคนที่ตามช่องผมว่าก็คงต้องมี Photon กันอยู่นะครับ เพราะว่า Photon เป็นเหมือนตัวกลางๆที่ไม่แข็งจนเกินไป แล้วก็ไม่นิ่มจนเกินไป สามารถทำมาขัด carving ได้ หรือยังอยากจะเล่น park อยู่ Photon ก็ยังใช้ perform ได้ดีนะครับ แล้วก็มันมากับมันเหมือน fake strap อะคู่เก่าผมอะผมเคยตัดทิ้ง ถามว่ามันช่วยไหมมันก็ช่วย แต่ว่า เอาจริงมันก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก นะครับ ตัว angle strap ที่เขาให้มามันก็เหมือนช่วยทำให้รัดข้อเท้าเราได้แน่นขึ้น แล้วมันก็จะงอได้ข้างหน้าได้น้อยลงมันเหมือนจะทำให้ข้อเท้าเนี่ยมันอยู่ทรงได้มากขึ้นนะครับ ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ค่อนข้างแตกต่างกับบูทรุ่น Swath หรือว่ารุ่น Ruler ก็คือรุ่นที่ถูกที่มันไม่มีangle strap มา แต่รุ่นใหม่ที่จะออกในปี 2025-26 ก็คือรุ่น Wave Range เนี่ยจะไม่มี angle strap แล้ว จะใช้เป็นตัว angle plate ข้างในแทนก็คือเป็น BOA ตัวที่ 3 ที่ add เข้ามาสามารถดึง angle plate ได้แล้วมันจะดันข้อเท้าเราทำให้ส้นเท้าเราล็อกอยู่กับที่ได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็มาดูตัวต่อไปอันนี้คือ speed lace speed lace คือเป็นดึง มันจะมีเขี้ยวล็อกสวนทางเชือกอยู่นะครับผม ตัวนี้สำหรับบางคนมันก็จะออกแนว complicate นิดนึงที่ว่า เอ้ย มันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผม แต่ว่าเขาทำมาเพื่อ secure ตัวบูทก็จะแข็งกว่า Photon Swath หรือว่า Ruler นิดนึง เชือกที่อยู่เส้นด้านนอกของขาอันนี้ข้างขวาใช่ไหม เชือกอยู่เส้นด้านนอกของรองเท้าเนี่ยจะคือควบคุมด้านบนนะครับ แล้วก็เชือกที่อยู่ด้านในจะควบคุมด้านล่าง ส่วนตัวผมเป็นคนชอบรัดด้านบนให้แน่นมากกว่าด้านล่างนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่ ความชอบส่วนตัวนะ ความชอบส่วนตัวว่าเพื่อนๆชอบรัดด้านบนแน่นหรือรัดด้านล่างแน่น หรือว่าจะให้มันแน่นทุกทางเลย อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะอันนี้ก็มีรุ่นนี้เป็นคือ Ion ก็ยังมี ankle strap อยู่นะครับผม ส่วนตัวผม feel ว่าเวลาแยกบนล่างเนี่ยมันสามารถ custom tune การรัดให้แน่นได้ว่าจะเอาส่วนนี้แน่นเอาส่วนไหนแน่นกว่า ส่วนไหนแน่นน้อยกว่านะครับเป็นเหมือนตัว option ในการเลือกรองเท้าไปอีกอ่ะพูดถึงข้อเสียของบูทบ้างนะครับ ข้อเสียของบูท ในปีที่ผ่านมาของ Step On เนี่ย ข้อเสียของ Step On คือเลือกบูท option ได้น้อยนะครับผมเลือกบูท option ได้น้อย ถามว่าราคาแพงไหมราคามันไม่ได้ต่างกับรองเท้ายี่ห้ออื่นหรอก 32 TM2 TM3 อะไรเงี้ยคู่หนึ่งก็ราคาพอๆกันเลยคือ 6 500ถึง600 เหรียญก็แล้วแต่ว่าจะเพื่อนๆจะเลือกรุ่นไหนใช่ไหมรองเท้า Step On แม่งก็ราคาพอๆกันนะครับผม แต่ว่า 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเพิ่มอีก2 option อีก 2 ยี่ห้อสำหรับบูทนะครับก็คือยี่ห้อ Nitro นะครับผมยี่ห้อ Nitro กับยี่ห้อ DC DC เนี่ยยังก็ทำมา 2 รุ่นใช่ไหมมีรุ่นอ่อนกับรุ่นแข็ง Nitro ก็ทำมา 2 รุ่นเหมือนกันรุ่นอ่อนกับรุ่นแข็งนะครับผมก็จะเพื่อนๆก็ไปลองไปเลือกดูว่าเฮ้ยทรงเท้าเราเหมาะกับยี่ห้อไหน ใส่กับยี่ห้อไหนดีกว่ากันอ่ะมาดูอันต่อไป อันต่อไปเรามาพูดถึง binding นะผม binding หลักๆเลย binding มีอยู่ 2 system นะครับก็คือ EST ที่ใช้น็อตยึดด้านนอก 2 ตัว คือเป็นของที่ทาง Burton เขาจดลิขสิทธิ์ไว้ แล้วก็สิ่งที่ทำให้เขาดังขึ้นมาได้ประมาณหนึ่งก็คือเรื่องนี้ด้วยนะครับ เรื่องที่ใช้เป็น System EST แล้วก็คนก็เกลียดด้วยเช่นกันนะสมัยที่เขาออกมาใหม่ๆ ประมาณปี 2013 เนี่ยคือทุกคนมองว่า อ้าวทำไม Burton ต้องทำอะไรที่มันเป็นของตัวเองด้วยทำไมไม่ให้ทั้ง industry ได้แชร์ pattern กันแต่ทาง Burton เขาก็ ยังอยากที่จะทำสิ่งนี้อยู่ เพราะว่าส่วนตัวผมชอบ EST มากเวลาเล่นเวลา carving เวลาจะทำ ollie หรือทำกระโดดออกเนี่ย มันสามารถได้ความรู้สึกของบอร์ดมากขึ้น เพราะว่าตัวเท้าเราสามารถติดกับตัวบอร์ดได้มากขึ้นนะครับผมใช้จุดยึดน็อตแค่ 2 ตัว แล้วมันไม่มี dead space ตรงกลาง คือ binding มันสามารถงอได้นะครับ มันงอได้นะซึ่งพอตัว Re:Flex เนี่ยตัว Re:Flex มันมี dead space ตรงกลางก็คือแผ่น disc แผ่น disc เนี่ย มันทำให้ ตัว binding เนี่ยงอ flex ไม่ได้ตามที่เราเวลาเราเลี้ยวหรือเวลาเรารู้สึก bumpy หรือเวลาเรารู้สึกพยายามจะ ollie ออกตัวบอร์ดตัว binding มันก็ไม่ได้งอตามนะครับผม System ที่จะพูดถึงวันนี้ก็คืออันนี้ก่อนเลยนะ ก็คือ Re:Flex นะครับ Re:Flex ใช้น็อตยึด traditional 4 ตัว เหมือนbinding ทั่วๆไปหลายๆยี่ห้อนะครับ แต่ของที่ทาง Burton ทำก็คือจะมี flex ตรงกลางก็คือมันสามารถงอได้ มันงอได้ ซึ่งเวลาเราเล่นก็สามารถ feel บอร์ดได้ แต่ว่าเราก็ยังไม่ feel ได้มากถึงของรุ่น EST นะครับ ตัวนี้ใช้ยึดน็อต 4 ตัวยังเหมือน traditional binding ทุกๆ อย่างอยู่นะครับผม ข้อดีอย่างที่เคยบอกในหลาย ๆ วิดีโอว่า step on แม่งง่ายทั้งเข้าแล้วออก อ่ะนะล็อก secure ทุกอย่างนะครับผม พอออกก็แป๊ก หลุดเลยใช่ไหม นั่นเป็นข้อดีหลาย ๆ อย่างของทางตัวนี้นะครับ แล้วก็น้ำหนักเบามาก ตัว toe ramp ก็คือ foot bed เนี่ยสามารถปรับได้ เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับ สามารถ mount binding ไปก่อนเลยได้ แล้วก็เลือกมันก็จะมี number บอก ตรงเนี้ย มันจะมี number บอกอยู่ว่า เอ้ยรองเท้าคุณเบอร์อะไรนะครับผมเพราะว่าอย่างรองเท้าผู้ชายเนี่ยอย่าง range 9 8ครึ่งจนถึง 10 ครึ่งเนี่ย มันก็คือใส่กับ binding medium นะครับใน binding medium เนี่ยเขาก็จะจับล็อก foot bed มาให้ว่าเอ้ยเลื่อนเท่านี้เท่านี้เท่านี้มันก็จะพอดีกับด้านหน้านะ อย่างคู่นี้ เบอร์9ครึ่ง คู่นี้เบอร์9ครึ่งเนี่ยผมปรับไว้9ครึ่งมันก็จะพอดี พอเนี่ยเราเหยียบอยู่บนบอร์ดมันก็จะแบบ รัดแนบข้างหน้าพอดีนะครับ ซึ่ง ทำไม foot bed หรือ toe ramp เนี่ยถึงสำคัญนะครับเพราะว่า toe ramp สำคัญมากเวลาที่เราจะเลี้ยวทำ toe turn นะครับเวลาเราทำ toe turn เนี่ยถ้าข้างหน้ามันมี space เยอะเกินไป แล้วเราไม่ได้ปรับ foot bed ให้ match กับตัว toe box เนี่ย เวลาเราเลี้ยวเนี่ยน้ำหนักมันก็จะกดไม่ได้ ตัว edge มันก็จะเข้ามาไปเกาะในหิมะก็ทำให้เราเลี้ยว toe เนี่ยได้ไม่คมหรือได้ไม่สวยบางทีเราอาจกลายเป็น skid turn ไปเพราะว่าน้ำหนัก transfer มันไม่ได้ปุ๊บ immediately แบบนั้นนะครับ อันต่อไปที่จะพูดถึงก็คือ EST อันนี้ก็จะยิ่งเบาลงไปอีก เพราะว่าเขา reduce น้ำหนักด้วยการเปลี่ยน material พื้นไม่มีใช่ไหมmaterial มันก็หายไป แล้วผมเบากว่าRe:Flex นิดนึงเลยล่ะ นะครับผม แล้วก็ หลักๆเลยเนี่ย binding มันก็จะมีหลายรุ่นนิดนึง รุ่นแยกกันนะ รุ่นแยกก็จะมีเป็นแบบพวกตัว X สำหรับ Re:Flex ก็มี X คือจะแข็งมาก ทุกอย่างเป็น infused carbon fiber มา มันก็จะแข็งขึ้น แต่เวลาเลี้ยวอะไรเงี้ยมันก็ช่วยได้คมขึ้น หรือว่า response เร็วขึ้นนะครับ ตัว EST ก็ทำมาโครงเขาพยายามตัดให้มันโล่งที่สุด แล้วก็ข้างหลังรุ่นนี้เป็น Genesis ก็คือจะมีเป็น Hammock High Back ก็คือเหมือนช่วย support ถ้าถามผมตัวเนี้ยจะเป็นความแข็งกลางๆนะครับ แต่ว่ามันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Cartel นะครับ Cartel ตัวนั้นอ่ะผมว่า Re:Flex ตัวความ flex ดีกว่าสำหรับคนที่ชอบ carving ชอบเล่นแบบเร็วหน่อยอะไรเงี้ยผมว่าตัวนั้นดีกว่าถ้าคนที่เล่น cruise ทั่วไปในรีสอร์ทอะไรเงี้ยผมว่า Genesis เนี่ยเป็นอะไรที่ลงตัวมากเลยทีเดียวนะครับผม System ตัวล็อกก็ยังคงเหมือนเดิมก็คือล็อกด้านหลังที่ heel ล็อกด้านหน้าที่ toe เหมือนกันนะครับผม เพราะว่า มันเป็น System ของ Step On นะ แต่ว่าอย่างที่บอกอันนี้เขาจะทำมาเบาลง แล้วก็เป็น Exclusive ใช้ได้กับบอร์ด Burton เท่านั้นนะครับแล้วก็ ข้อดีของ ปีนี้เลยนะ คือหลาย ๆ ยี่ห้อเขาก็ซื้อ license ของ Burton ไปทั้ง Flux เอยทั้ง Union เอยนะครับ แล้วก็ทั้ง Nitro เขาก็ซื้อ license ของ Step On รวมถึง DC ด้วยที่ทำบูทเพิ่มออกมาใช่ไหมเขาซื้อ license ไป Nitro ก็ทำ binding มาเป็น Nitro Step On Flux ก็ทำมาเป็น Flux Step On นะครับ ซึ่งถ้าถามผมผมว่าตอนนี้ variety หลาย ๆ option มันก็ค่อนข้างดี ข้อเสียที่หลาย ๆ คนไม่ค่อยชอบเหมือนที่บอกไปเมื่อตอนกลางวิดีโอว่าซื้อ binding Burton ไอ้ Step On เนี่ยก็คือก็ต้องซื้อ boot แต่อย่างตอนนี้มันก็เริ่มมี option มากขึ้นนะครับผม แล้วก็ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะมา mention ก็คือการปรับ rotate high back นะครับ high back มัน rotate ไม่ได้ไม่เหมือนกับ binding ธรรมดาทั่วๆไปนะครับผมเดี๋ยวมาให้ดู ตรงนี้เป็น binding คู่แรกของผมที่ผมเริ่มเล่นสโนว์บอร์ดยังเก็บไว้อยู่ไม่รู้เก็บไว้ทำไมเนี่ยแม่งเปื่อยหมดเลย <laughs> นะครับอย่างbinding พวกนี้มันจะมีตรงนี้ เห็นไหม มันสามารถทำให้ตัว high back เนี่ย rotate ได้นะครับ เพราะว่า ตามตำราเลยเนี่ย เวลาเราเอียง binding กับบอร์ดเนี่ย เราเอียง binding อย่างขานำเนี้ย เราก็จะเอียงออกใช่ไหมเอียงออกหรือไม่ว่าจะขาตามที่จะเอียงตามหรือจะเอียงออกเนี้ยนะครับ ตัว high back อ่ะควรจะขนานอยู่กับขอบบอร์ดนะ ไม่ว่าจะ ตัว base เนี่ยจะเอียงออกไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่จะ 20 องศาจะ 18 องศาอะไรก็ว่าไปเนี่ย high back เนี่ยมันสามารถ rotate ได้ให้ตัวด้านเนี้ยมองจากด้านบนแล้วอ่ะมันเท่ากับขอบบอร์ดนะครับ มันก็จะช่วยให้เวลาเรา carving heel turn เนี่ย มันจะ support ได้มากขึ้นกว่าเดิมมากๆเลย นะแต่ สิ่งหนึ่งที่ Step On อ่ะเขา feel ว่าเขาไม่ได้นี้จะต้องทำสิ่งพวกนั้นอ่ะก็คือตัวบูทอ่ะมันล็อกอยู่กับlocking system แล้วเขาก็เลยไม่มีความของแนวไม่มีความจำเป็นว่า เอ้ย เราจะต้องทำให้มัน rotate ได้อะไรได้นะครับ แต่ว่าถ้าถามผม rotate ได้ไหมดีกว่าไหมมันดีกว่านะครับผมเพราะว่าสามารถtransfer energy ได้ response มากกว่า แต่ว่าโดยที่อันเนี้ยก็เป็นเหมือนข้อได้ข้อเสียไปนะครับ ว่าเออมันก็ ช่วยได้นะ ว่าไม่ต้องห่วงเรื่องที่จะต้อง rotate high back ครับผม
อีกเรื่องนึงนะครับที่อยากจะมา add เรื่องเกี่ยวกับการ adjust นะก็คือการ adjust ของ EST binding เนี่ยมันสามารถปรับได้ free range มาก ๆ แม้กระทั่ง 1 องศา เพราะว่าปกติอย่าง Re:Flex อย่าง พวก binding traditional ทั่ว ๆ ไปเนี่ยมันไม่สามารถปรับ free range แบบนี้ได้นะครับ ตัว EST เนี่ยสามารถปรับ free range ในที่นี้คือ ตัวเขาใช้ระบบ channel system ใช่ไหมครับ channel system ก็จะใช้น็อตอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้คือใช้น็อตยึดแค่ 2 ตัวนะน็อตยึดแค่ 2 ตัวทีเนี้ยมันก็จะมี จุดอย่างตัวที่ตัวบอร์ดเนี่ยเขาจะมีจุด reference point ก็คือตรงนี้เขียนว่า ref เนี่ยคือ reference point ก็คือเริ่มจากตรงนั้นก่อนก็ได้นะครับ เริ่มจากตรงนั้นก่อนแล้วก็ใส่เข้าไปใช่ไหม พอใส่วางปุ๊บเนี่ยเราสามารถปรับได้ ใช่ไหม จะเอากี่องศาก็ได้มันจะมีตัวเลขบอกตรงนี้นะครับ แล้วก็น็อตยึดสองข้าง พอเราเจอจุดที่เราชอบแล้วเนี่ยเราก็เลื่อนตามไซส์ไม่ให้มันมี overhang หน้า ไม่ให้มี overhang หลัง มันสามารถปรับได้เป็นมิลลิเมตรเลย ซึ่ง traditional ทั่ว ๆ ไปเนี่ยมันไม่สามารถปรับแบบนี้ได้ เพราะว่ามันจะเป็นจุด น็อต fix knot ที่มันยึดมาเป็นรูรูรูเราก็จะปรับได้ตามรูปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่แค่นี้ใช่ไหมแต่อันเนี้ยเราสามารถปรับ free range ได้ เราจะเอาเท่าไหร่ก็ได้เนี่ยแต่ว่ามันก็จะมี maximum ของมัน เพราะว่าตัวรางเนี่ยมันก็จะไปได้ไม่เยอะใช่ไหมอย่างอันเนี้ยก็จะได้แค่ประมาณ เนี่ยยึดหน้าหลังเลยอะ ไปมากสุดเลยก็ประมาณ 25 นะครับ ได้ประมาณ 25 maximum ซึ่ง Re:Flex ทั่ว ๆ ไปเนี่ย ข้อดีของ Re:Flex ทั่วไปอย่างหนึ่งคือ Re:Flex มันสามารถปรับได้เยอะมากนะครับ จนถึง 36 ใช่ไหม อันเนี้ยไปถึง 36 เลยใช่ป่ะ ก็คือจะปรับได้เยอะมากสำหรับพวกที่แบบสาย deep carving จัดๆเลยอ่ะ มันก็จะมีประโยชน์มากกว่าด้วยถ้าเล่น Re:Flex นะครับ
ก็อีกอันนึงที่อยากจะมาพูดถึงเรื่อง การปรับเมื่อกี้ลืม mention ไปเรื่องการปรับว่ารุ่น EST เนี่ย ตัวปรับจะเป็นตรงนี้ rotate บวกกับลบใช่ไหมหมุนไปมันก็จะดันขึ้น ถามว่าปรับ high back forward lean ทำไมนะครับผมอย่างตัว Re:Flex จะเป็นยิงขันน็อตจากด้านบน 2 อัน แต่ว่ารู้สึกรุ่นใหม่จะเปลี่ยนละจะเป็นแบบนั้นนะครับ ถามว่า forward lean ปรับแล้วมันดียังไง ก็คือช่วยนะครับช่วยหลาย ๆ เรื่องเลยทั้งการที่ทำให้ช่วยให้เข่างอสำหรับบางคนที่แบบ หัดเล่นแล้วไม่ชอบงอเข่าแม่งตัวขาตรงแต่ตัวพยายามแต่โค้ง ซึ่งจริงๆเราเวลาเลี้ยวเราก็ควรจะย่อเข่าเพื่อมันรับตรงนู้นตรงนี้ใช่ไหม anyway อันเนี้ยก็จะสามารถช่วยได้นะครับ ทั้งการเลี้ยว toe ทั้งการเลี้ยว heel ปรับ forward lean นิดนึงสัก F2 ก็ได้นะผมอย่างผมเนี่ยผมปรับไป F2 นะผมก็จะช่วยได้เรื่องการเลี้ยวได้ดีมากขึ้นเลยทีเดียวนะครับ ที่อยากจะพูดถึงก็คงหมดแล้วนะ หรือเพื่อนๆมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์คุยกันด้านล่างนะครับผมว่า Step On มันเป็น option หนึ่งที่ดีมากๆ โดยเฉพาะคนที่หลายๆคนที่เล่นในรีสอร์ทจะส่วนมากนะครับ ทั้งๆที่ผมเนี้ยผมเล่นในรีสอร์ทแล้วผมบางทีผมก็เดินขึ้นก็มีทั้งๆที่ผมเดินขึ้นเขา มีปีนึงที่ผมเดินขึ้นเขาทั้งเขาอ่ะผมก็ยังใช้ Step On อยู่แต่เพียงผมไปเอา Snow Shoe มาใส่เพื่อจะได้เดินบนหิมะได้ไม่จม ยิ่งคนที่เริ่มใช้แล้วใช้เป็นและรู้จังหวะรู้จุดของมันเนี่ยการที่จะไปเลือกรองเท้าให้เหมาะกับเรา การที่จะเลือก ความ binding ให้มันเหมาะกับเราที่เป็นเข้ากับบอร์ด Burton หรือว่าที่มันเข้ากับบอร์ดเป็น Re:Flex ที่เป็นรูทั่วไปเนี่ยก็แล้วแต่ว่าเลือกไหน binding แต่ละรุ่นมันก็จะมีแข็งมีอ่อนไม่เท่ากันนะครับผมก็เพื่อนๆก็ลองไปเลือกดู ผมว่ามันมี option คือณปีเนี้ยมันมี option ให้เลือกได้เยอะมาก มันไม่เหมือนปีเก่าๆที่ว่าoption มันไม่ได้เยอะมากนะครับ อย่างตอนนี้บูทของ Burton เองก็มีทั้ง 4 รุ่นสำหรับทั้งเพศชายและเพศหญิงนะครับผม แล้วก็ของมีอีกทั้ง Nitro มีทั้ง DC ให้เลือกใช่ไหมมันก็ option มันก็เยอะขึ้น แล้วก็ binding ก็มีทั้ง Union หลายๆคนชอบ Union ใช่ไหมสีสดด้วยสีส้มโคตรเด็ดเข้า iPhone ปีนี้เลยนะครับผมครับก็วันนี้คงฝากไว้เพียงเท่านี้นะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์คุยกันด้านล่างนะครับวิดีโอนี้มีประโยชน์ไงก็ฝากกดไลค์ subscribe ปุ่มแดงๆตรงนี้ข้างล่างเนี่ยนะครับ แล้วก็กดแชร์แล้วเดี๋ยวเราเจอกันวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ